สวัสดีครับนักบัญชีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการควบคุม CO Controlling ระบบ CO เป็นระบบควบคุมและตรวจสอบการบันทึกรายการรายได้และค่าใช้จ่ายให้ถูกต้องตรงตามกิจกรรม โดยจะมีการรวบรวมข้อมูลมาจัดทำเป็นรายงานวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ถือเป็นเครื่องมือสนับสนุน ซึ่งจะส่งผลให้การไฟฟ้ามีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หรือว่าบัญชีบริหาร บัญชีบริหารมีความแตกต่างกับบัญชีการเงินอย่างไร บัญชีบริหารจะเป็นการจัดทำรายงานเพื่อเสนอกับผู้บริหารตามความต้องการ อีกทั้งเป็นการเสนอภายในองค์กร ในขณะที่บัญชีการเงินจะต้องเป็นการจัดทำรายงาน เพื่อนำเสนอให้กับบุคคลภายนอกเป็นไปตามมาตรฐานทางด้านบัญชี จากระบบงานต่างๆ ที่แสดงให้เห็น จะเห็นได้ว่า ทุกระบบงานจะถูกเชื่อมโยงไปยังระบบบัญชีแยกประเภท ถือว่าเป็นแหล่งในการรวบรวมข้อมูล ดังนั้นนักบัญชีสามารถนำข้อมูลดังกล่าว มาวิเคราะห์หาจุดเด่น และมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขจุดด้อยของการไฟฟ้า จากการเชื่อมโยงของแต่ละระบบงาน ทุกรายการที่ถูกบันทึกในแต่ละระบบงาน จะต้องมีการบันทึกข้อมูลหลักทุกๆ ครั้ง โดยข้อมูลหลักจะถูกแยกออกเป็นศูนย์กำไรและศูนย์ต้นทุน หมายถึง หากเมื่อต้องการบันทึกรายได้จะต้องมีการระบุศูนย์กำไรของการไฟฟ้าเสมอ 1 การไฟฟ้าจะมีเพียงแค่ 1 ศูนย์กำไร เท่ากับศูนย์กำไรนั้นจะคู่กับรายได้ ในกรณีเดียวกัน เมื่อต้องการบันทึกรายการค่าใช้จ่าย ต้องมีการระบุศูนย์ต้นทุน โดยศูนย์ต้นทุนจะลงไปถึงระดับแผนก และแยกภาระหน้าที่งานออกเป็น 3 หน้าที่ ศูนย์ต้นทุนจะคู่กับค่าใช้จ่าย เอาละครับ เรามาลองดูเรื่องโครงสร้างของศูนย์กำไรและศูนย์ต้นทุนกัน เริ่มจาก โครงสร้างของศูนย์กำไรจะมีจำนวน 8 หลัก อักษรตัวแรกจะบอกถึงการไฟฟ้าเขต ส่วนตัวเลขจะบอกถึงกลุ่มธุรกิจและการไฟฟ้า ตัวเลขตัวสุดท้ายจะบอกถึงลำดับชั้นของการไฟฟ้า เพราะ 1 การไฟฟ้าจะมีเพียงแค่ 1 ศูนย์กำไร ส่วนของศูนย์ต้นทุนนั้นจะมีจำนวน 10 หลัก ตัวเลข 3 ตัวท้ายจะหมายถึงแผนกและภาระที่งาน เนื่องจากศูนย์ต้นทุนนั้นจะถูกระบุถึงระดับแผนก เพื่อการเก็บข้อมูลและค่าใช้จ่ายของแต่ละแผนก ลำดับต่อไปจะเป็นเรื่องของภาระหน้าที่งาน ภาระหน้าที่งานที่อยู่ลำดับสุดท้ายของศูนย์ต้นทุนจะถูกกำหนดไว้เป็น 0 1 2 0 คือ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร ซึ่งเป็นลักษณะของงานที่ไม่เกี่ยวกับการให้ก่อให้เกิดรายได้โดยตรง เช่นงานบัญชี งานด้านธุรการ ส่วนหนึ่งคือต้นทุนขาย เป็นต้นทุนเกี่ยวกับการซื้อ หรือการซ่อมแซมเกี่ยวกับทรัพย์สินระบบจำหน่าย 2 จะคือค่าใช้จ่ายในการขาย จะเป็นค่าใช้จ่ายในกรณีการชี้แจงกับผู้ใช้ไฟหรือการพิมพ์บิลคำร้องงานบริการของกฟผ.
มีอยู่ 5 ประเภท โดยเริ่มจากคำร้องขอใช้ไฟ คำร้องขอ ขยายเขต คำร้องบริการหลังการขาย คำร้องขออื่นๆ คำร้องข้อร้องเรียน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดรายได้ของการไฟฟ้า กระบวนงานให้บริการลูกค้า รายได้เกิดขึ้นจาก แผนกบริการลูกค้า ระบุรหัสบริการ Service Material แล้วมีการสร้างใบแจ้งหนี้ โดยรหัสบริการจะถูกผูกไว้กับ รหัสบัญชีรายได้ ดังนั้น เมื่อได้รับชำระเงินแล้ว ในงานบริการต้องมีการเปิดใบสั่งงาน เพื่อออกไปปฏิบัติงาน เพื่อเป็นไปตามมาตรฐานทางด้านบัญชีในการรับรู้รายได้บริการ ในงวดปี เมื่อได้รับคำร้องตั้งหนี้ ควรมีการเปิดใบสั่งงานและบันทึกต้นทุนงาน ดังนั้น หากในงวดปีดังกล่าวไม่ได้ดำเนินการ ประเภทงานจำนวน 14 ประเภทงาน รายได้จะถูกปรับไปเป็นรายได้รอการรับรู้ รายได้ของกฟผ.เองจะถูกแยกเป็น 2 กลุ่ม 1. ธุรกิจภายใต้การกำกับ 2. ธุรกิจนอกการกำกับ ธุรกิจภายใต้การกำกับนั้นจะหมายถึงธุรกิจที่ดำเนินการกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ซึ่งอยู่ภายใต้ การกำกับอัตราค่าบริการของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน 2. จะเป็นธุรกิจนอกการกำกับ หมายถึงธุรกิจที่ดำเนินการนอกเหนือจากธุรกิจภายใต้การกำกับ ซึ่งมีลักษณะที่บุคคลภายนอกสามารถดำเนินการได้เช่นกับการไฟฟ้า ตามบัญชีรายได้ประจำปี 2561 นั้น ได้กำหนดไว้ว่า แต่ละรายได้จะถูกกำหนดว่ากลุ่มใดบ้าง เป็น รายได้ที่อยู่ภายใต้ การกำกับ หรือ เป็นธุรกิจนอกการกำกับ ดังนั้น ถ้าหากแผนกบริการลูกค้ามีการระบุรหัสบริการไม่ถูกต้องในงานคำร้อง ไม่สอดคล้องกับงานที่ไปดำเนินการตามใบสั่งงาน จะมีผลต่อการประเมินประสิทธิภาพในการดำเนินงานขององค์กร ซึ่งการประเมินดังกล่าว จะประเมินจากธุรกิจ ภายใต้การกำกับ รหัสบัญชีถูกกำหนดไว้ เพื่อความสะดวกในการบันทึกรายการทางด้านบัญชี โดยมีการแยกออกเป็นแต่ละหมวด ตั้งแต่หมวดสินทรัพย์หนี้สินทุน ซึ่งในที่นี้จะขอกล่าวเพียงแค่หมวดรายได้และค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการตรวจสอบและควบคุมให้ต้นทุนแต่ละกิจกรรมมีความถูกต้อง ดังนั้น หากการบันทึกรายการ ทางด้าน บัญชีมีความผิดพลาด จะส่งผลให้การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ไม่ถูกต้อง เอาละครับ เรามาเข้าใจในเรื่องของใบสั่งงาน ใบสั่งงานคือ หลักฐานหรือการยืนยันในการปฏิบัติงานของพนักงานช่างในการซ่อมแซมบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าให้มีสภาพที่ดีพร้อมใช้งานตลอดจนทำให้ทราบถึงสถานที่ที่ช่างออกไปปฏิบัติงาน ใบสั่งเองถูกแยกออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทหนึ่งคือ OMS หรือเราเรียกว่างานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง จะมีลักษณะงานการรับข้อมูลเกิดไฟตกไฟดับ ก็จะมีการออกไปแก้ไข 2. เป็นงานซ่อมแซมบำรุงรักษาที่เราเรียกว่างาน PM จะเป็นการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าของการไฟฟ้าเราเอง 3. เป็นลักษณะงานบริการที่เราเรียกว่า WMS จะเป็นงานด้านมิเตอร์หรืองานบริการตามที่ผู้ใช้ไฟร้องขอ ลักษณะงานบริการที่ดำเนินให้กับการไฟฟ้าเราเอง ที่เรากล่าวไว้แต่ตอนต้นแล้วว่าจะมีงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง คืองาน OMS และงาน PM ซึ่งจะถูกดำเนินการให้เป็นเฉพาะในงานที่เป็นทรัพย์สินของกฟภ.โดยแต่ละกิจกรรมจะมีการระบุแยกออกเป็นรายงานไว้แต่ละเรื่อง ในกลุ่มนี้จะเป็นเรื่องของงานบริการให้กับผู้ใช้ไฟ หรือที่เราจะกล่าวอีกอย่างว่าเป็นงาน WMS ถูกแยกออกเป็นแต่ละประเภทตั้งแต่งานติดตั้งมิเตอร์ งานบริการหลังการขาย งานฝึกอบรม โดยแต่ละประเภทงานนั้นจะมีกิจกรรมย่อยออกไปในการดำเนินการ ข้อมูลที่อยู่ในใบสั่งงานนั้นถือเป็นต้นทุนงาน ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกัน ได้แก่ ค่าวัสดุ ค่าแรง หรือค่าใช้จ่าย การบันทึกเวลาการทำงาน และการคิดค่าโสหุ้ย การบันทึกเวลาการทำงานหมายถึงการปันส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถบันทึกตรงเข้าในใบสั่งงานได้ โดยจะใช้วิธีการบันทึกเวลาการทำงานเข้าในใบสั่งงาน เพื่อจะทำการปันส่วนค่าใช้จ่ายเข้าเป็นต้นทุนงาน อาทิค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเข้าในใบสั่งงานได้โดยตรงเช่น เงินเดือน หรือค่าล่วงเวลา จึงต้องใช้เวลาการทำงานเป็นตัวกำหนดเพื่อปันส่วนค่าใช้จ่ายดังกล่าว การจัดทำรายงานงบการเงินครับทุกสิ้นงวดเดือน นักบัญชีเองจะต้องจัดทำรายงานวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อหาจุดเด่นและหาข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไข โดยรายงานงบการเงินสรุปได้ดังนี้ จะต้องมีคือรายได้ 2 ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 3 ค่าใช้จ่ายโอนปิดเข้างาน 4 ค่าเสื่อมราคา และกำไรสุทธิ เป็นรูปแบบในการแสดงรายงาน เพื่อนำเสนอกับผู้บริหาร ดังนั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจในงบการเงิน การดำเนินงานของการไฟฟ้า มีกิจกรรมใดบ้าง จึงมีการกำหนดแนวทางในการจัดทำงบการเงินแยกตามกิจกรรม โดยแยกรายได้ออกมาเป็น 7 กลุ่ม และค่าใช้จ่ายแยกมาเป็น 4 กลุ่ม เพื่อจะให้ทราบถึงรายได้ของการไฟฟ้านั้นมีเรื่องใดบ้าง ตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับส่วนใดบ้าง อีกทั้งจะมีการแสดงถึงรายการยอดที่หักออก ที่เรากล่าวไว้ว่าคือค่าใช้จ่ายโอนปิดเข้างาน อันจะหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการดำเนินงานในงานก่อสร้าง ที่เป็นทรัพย์สินของการไฟฟ้า ตลอดจนเป็นเรื่องของงานติดตั้งและสับเปลี่ยนมิเตอร์หม้อแปลง ในรูปแบบของรายงานนั้น จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือสรุปผลการดำเนินงาน ส่วนที่ 2 เป็นสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับรายได้แยกตามกลุ่ม 7 กลุ่ม ส่วนที่ 3 คือสรุปค่าใช้จ่าย ที่เป็นรายละเอียดแยกออกมาเป็น 4 กลุ่ม ขอวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน ซึ่งในรายงานดังกล่าว จะทำให้ผู้บริหารทราบถึงจุดเด่น จุดด้อยของการไฟฟ้า ในแต่ละประเภทรายได้ที่เกิดขึ้น และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ดังนั้น ขอให้นักบัญชีทดลองทำรายงานงบการเงินแยกตามกิจกรรม เพราะทุกสิ้นเดือน จะต้องจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลการดำเนินงานนำเสนอผู้บริหาร โดยข้อมูลสามารถดาวน์โหลดได้ที่ เว็บไซต์ที่กำหนดไว้ ซึ่งจะแยกออกเป็นแต่ละหัวข้อ ตั้งแต่ 003 คือ ZCOR 004 เกี่ยวกับรายงานงบการเงินแยกตามกิจกรรม 005 เกี่ยวกับรหัสบัญชี แล้วก็ตารางราคากิจกรรม สำหรับระบบกลุ่มงาน CO จบการนำเสนอครับ